ถ้าเราอยู่ในช่วงน้ำท่วมแล้วเรามีบาดแผลเกิดขึ้น ไม่สามารถไปโรงพยาบาลได้มีวิธีการดูแลแผลยังไงคะ
อย่างแรกสุดเลยครับแผลที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงน้ำท่วมอ่ะมักจะเป็นการไปเหยียบในสิ่งที่ไม่เห็นที่มันอยู่ใต้น้ำที่มันเป็นโคลนถ้าเจอมือของมีคมเจอเหล็กหรืออะไรก็ตามที่มันบาดเราได้เนี่ยพอมันขึ้นมาจากน้ำปุ๊บอะน้ำเหล่านั้นอะมันมักจะมีสิ่งสกปรกมาด้วยไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองเอยมูลสัตว์หรือว่าน้ำขังต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยสะอาดอยู่แล้วโดยปกติฉะนั้นอย่างแรกสุดที่ควรทำเลยคือล้างแผลให้สะอาดก่อนเรามักจะใช้น้ำกินเนี่ยแหละเอามาราดนะครับแล้วก็ถ้ามีสบู่ฟอกได้ก็ดีเพราะว่าสามารถลดปริมาณเชื้อได้เยอะมากควรล้างนะย้ำนะว่าควรล้างและถ้าใครสามารถหาอุปกรณ์ที่สามารถใช้ทำแผลได้เช่นผ้าก๊อซหรือพวกโพวิโดนไอโอดีนหรือแอลกอฮอล์เนี่ยช่วยในการล้างแผลได้ดีมากๆสิ่งที่ใส่ในแผลได้ตรงๆอ่ะมันคือน้ำเกลือเนาะส่วนรอบๆอ่ะเวลาทำความสะอาดเราใช้พวกอย่างที่บอกโพวิโดนไอโอดีนหรือแอลกอฮอล์ถ้าเห็นว่ามีสิ่งที่ไม่สะอาดสิ่งสกปรกต่างๆถ้าเห็นได้ชัดเจนหยิบออกถ้าไม่ใช่อันใหญ่ๆที่มันแทงทะลุจริงๆนะพวกเศษดินเศษหินต่างๆเนี่ยล้างออกถูออกพยายามเอาออกให้มากที่สุดลดโอกาสติดเชื้อได้ถัดไปการปิดแผลเนี่ยถ้ามีผ้าก๊อซใช้ผ้าก๊อซปิดได้หรือถ้าไม่มีใช้ผ้าสะอาดเอาเตารีดรีดให้แบบผ้ามันอุ่นๆนะมันก็ช่วยฆ่าเชื้อได้ประมาณนึงอ่ะแล้วก็ปิดรอบๆไปการปิดเนี่ยปิดแผลพอประมาณไม่ถึงกับต้องแน่นมากการทำแผลใหม่ก็ทำวันหนึ่ง2ครั้งทุก12ชั่วโมงก็เปลี่ยนแผลหน่อยณตอนนั้นอ่ะเราไม่ได้ไปโรงพยาบาลฉะนั้นเรายังไม่มียาฆ่าเชื้อสำหรับกินการทำแผลบ่อยๆช่วยให้ปริมาณเชื้อที่มันกำลังจะเข้าแผลมันทำได้ช้าลงห้ามแผลโดนน้ำถ้าแผลโดนน้ำต้องทำแผลใหม่ทันทีอะไรก็ตามที่รู้สึกมันแปลกๆเช่นยาหม่องเอยสมุนไพรที่เอาไปยัดแผลอะไรเงี้ยอย่าทำเพราะการติดเชื้อมันสามารถเกิดขึ้นได้จากกรณีเหล่านั้นเยอะกว่าถ้าหายาฆ่าเชื้อได้การกินยาฆ่าเชื้อจะช่วยให้โอกาสติดเชื้อมันลดลงได้จริงแต่กรณีปกติแล้วคนมักจะไม่ได้มียาพกไว้ใช้วิธีตามที่บอกน่าจะช่วยได้มากที่สุดครับหลังจากดูแลตัวเองเบื้องต้นแล้วถ้าได้ไปที่โรงพยาบาลเขาจะจัดการเรื่องบาดทะยักเรื่องอะไรอื่นๆฉีดวัคซีนเงี้ยเขาค่อยตามทำกันทีหลังดูตามสถานการณ์หน้างานนะครับด้วยความเป็นห่วงมากๆอยากให้ทุกคนที่ประสบเหตุใดๆก็ตามถ้าความรู้ตรงนี้ช่วยคุณได้นะครับฝากแชร์กันไปนะครับอย่างน้อยๆแม้ผมจะไม่ได้ลงไปช่วยในพื้นที่จริงๆขอให้ความรู้เหล่านี้เข้าไปช่วยแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆณตรงนั้นได้ก็ยังดีครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ